สวัสดีอีกหนึ่งคลิปครับ FC ทุกท่านที่เข้ามารับชมครับช่องพลคนทำกินเข้ามาแล้วก็ subscribe ก็ติดตาม ช่วย
ได้ไป
กดแชร์ด้วยนะครับนี่ร้านเราหน้าตาเดิมๆนะครับคนเดิมๆหน้าตาเดิมๆ พรานเต้ยเราเอา กิ่งไม้มารุงรังหมดแล้วครับก้าวอ่ะเอาโรย และกิ่งไม้ก็ได้วันเดียวนึกว่าไปทำยำนะครับ โหมาแล้วแน่นอนเลยครับก็ปด พันดำแล้วครับไอแลนะครับรังก็นี่นะครับเดี๋ยวไล่แลสมาชิกแล้วนะชุดตีพึ่ง นี่ครับพึ่งก็นี่นะครับโยในตอนกฐินนรงรกนะครับ นะครับ เดี๋ยวไม่สูงนะครับ นั่นครับทางขึ้นก็จะรกน้อยครับแต่ย่านริเผานะครับ พูดไป นะครับย่านริเผา ครับ เดี๋ยวรับโทรศัพท์บางเดียวกันนะครับ ครับตอนนี้ พรานดำเริ่มเข้าไปใต้โคนแล้วครับ พรานดำที่ขึ้นแล้วครับ นะครับงอยๆอยู่ไหนนะครับ พึ่งอยู่นั่นเองนะครับนั่น เห็นนะครับบรังกับยานาวเขาเป็นถาปลายเป็นปางสองปางนะครับจะกินกระถินนรงแล้วก็มียันลุมเป็ดว่ายันปอด ติดที่หัวด้วยนะครับ พานดำนั่นไหมครับเห็นเชือกเลยฐานในพานดำข้าวไว้ตรงนั้นเลยครับ ผมซูมไปแล้วนะครับ นะครับรัง พานดำกำลัง ข้าวอยู่นะครับ เขาไม่เตียนมากแต่ก็ไม่สูงนี่ครับ พานดำจุดมองแล้วนะครับ นะครับเห็นง้อยๆขึ้นแล้วครับ ตอนนี้ควันถึงรังแล้วนะครับ เขาเริ่มมีการคู่ฮู้ฮู้ฮู้แล้วนะครับ
สะดุ้งนะ
พันดำอยู่ตรงไหนแล้วเราไม่รู้นะครับแต่ว่าไอ้นกคู่แล้วครับตัวพึ่งงานเริ่มคู่แล้วครับ พันดำแค่ถึงแล้วครับนะครับเยอะไหนน่ะนะครับ
โดนทอดโลกแล้วนะ
ตอนนี้แม่ออกแล้วครับพานเต้ยจุดได้แล้วครับ พันดำถึงแล้วนะครับ พานดำฟาดแม่ออกมาครึ่งนึงแล้วนะครับ ยังไม่เห็นครอบรังเลยนะครับ พอช่วงนี้เขาพอเริ่มทำรังนะครับ พานดำเห็นครอบรังแล้วไหม อ๋อเห็นแล้วนะครับ อ๋อเห็นครอบรังขาวๆแล้วนะครับแต่เรารุ่นตัวอ้อนก็หัวน้ำหวานนะครับโอ้ตัวอ้อนก็มีแล้วนะครับแต่หัวน้ำหวานนะผมแล้วว่าคีมอนล็อกมากนะครับ ที่เห็นเรื่องๆนั้นคีมอนล็อกเพนนะครับ โอ้โหน้ำหวานน้อยครับ คีมอนล็อกเต็มครึ่งรังเลยครับน้ำหวานน้อยมาก ไม่เต้ยต้องปลดที่หัวมันออกนิดนึง น้ำหวานน้อยนะครับช่วงนี้ คีมอนล็อกมากครับ พันดำจะลังครับ ช่วงนี้ดอกไม่ค่อยมีดอกไม้ครับดอกสเม็ดไม่ค่อยบานนะครับช่วงนี้ ว้าว อันนี้พันดำเริ่มคว้านแล้วครับ นั่นนะครับ นั่นครับคีมอไอเกสรพึ่งเพนนะครับ แต่ตัดเวียงเถอะ นั่นต่ออ้อนได้แค่นั้นนะครับ พันดำปลาตัวอ้อนครับ ตัวอ้อนก็พอได้กินนะครับขณะนั้นก็ว่าเราทำเหมือนเราไม่ยีแล้วนะครับ นั่นแต่เหือก็หัวน้ำหวานครับมีผสมเกสรผึ้งเล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวเราต้องไปตัดออกอีกทีนะครับ เพราะว่าน้ำหวานน้อยเลยครับช่วงนี้ ครับพานดำกำลังจะปาดหัวน้ำหวานนะครับ โซนนี่จะเป็นโซนที่ว่าน้ำหวานน้อยด้วยนะครับเผื่อปลาสเม็ดเขาน้อยครับด้านนี้ จะมามีปลาอีเสกหนึ่งด้านโนครับคือด้านโนน้ำหวานจะเยอะนะครับซึ่งว่ารังแรกๆขนาดนี้ก็น้ำหวานเยอะนะครับ ครับพันพอดีกับครอบกระทางนะครับอ๋อโอเคพันดำ แล้วพันดำจะย้อนแล้วครับพันเตอร์จะเข้าไปรับครับ ครับตอนนี้พันดำย้อนแล้วครับพันเตอร์เข้าไปรับแล้วครับ ตามพันเตอร์เข้าไปนะครับ โอเคไว้เลยครับพันดำไปเลยให้พันเต้ยนะครับไม่ใช่พันดำ ตามพันเต้ยไปเลยนะครับตอนนี้ นะครับแม่ก็ตามมาบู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 นะครับแม่บินเต็มอยู่นะครับ อันนี้ตามพันเต้ยไปแล้วนะครับ พันดำก็นั่นแหละครับตอนถ่ายหลังตอนเขานะครับคือร็อกๆกันนะครับ อันนี้ก็แม่ตามกระทางมาด้วยนะครับ นะครับทางออกอะไรร็อกๆน้อยครับคือส่วนปาล์มล็อกร่างเพนนะครับทางนี้ ที่จะเป็นป้าปาล์มล็อกร่างที่ไม่ใช่ว่าเป็นป้าได้มีดล้นเนาะ นี่อ๋อของเต้ยของเต้ยเหรอ
มันหลุดหรอก
ยังหล่นไหม แล้วก็นะครับโอ้โหน้ำสองออนก็พอน้ำหวานมากก็นั่งเลยเดียวเลยครับน้ำหวาน สองออนก็พอมีครับโอเคครับพันเต้ยจะพาไปต่อนะครับ อย่าลืมนะครับจะกดติดตามให้ด้วยนะครับเข้ามาแล้วครับชมแล้ว ติดตามแล้วของใครที่ว่า ติดตามแล้วก็ช่วยกดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณมากครับทุกคนครับ นะครับสมาชิกเรา107รถครับแค่นี้ครับขอบคุณมากครับ